เด็กมาเจอกับคุณครูฝ้ายนะคะในวิชาภาษาไทยค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาอ่านภาษาพาทีค่ะขึ้นบทใหม่แล้วบทที่ 11 นะคะโอเคพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรู้จักคำนำเรื่องกันค่ะ โอเคค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาอ่านคำนำเรื่องพร้อมกันเลยนะคะอ่านตามครูฝ้ายสิเนาะโอเค พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะคำแรกยอโอกอยก คอองอคองไม่โทคอง มอไอไมไม่โทไม้ตออีตีคอองอคองไม่โทคองไม้ตีค้อง ยกนะคะคือยกขึ้นมานะคะส่วนค้องนะคะเป็นเครื่องดนตรีไทยนะคะแปล เขาเอาไว้ตีไว้เป็นสัญลักษณ์ พิธีเปิดงานต่างๆนะคะหรือจะเล่น ในวงดนตรีก็ได้นะคะค้องเพราะฉะนั้นค้องอยู่ดีจะเกิดเสียงไม่ได้ต้องใช้อะไรคะ ใช้ไม้ตีค้องค่ะ ตีตรงบริเวณตรงนี้นะคะตุ้มตรงกลางนะคะ ต่อค่ะมออัวนอมวนไม่โทม้วนสอเอือเสือไม่เอกเสือม้วนเสือ ปรโอบอปรบมออือมือปรบมือ มออัวนอมวนไม่โทม้วนงออัวงองวงม้วนงวง ม้วนเสื่อนะคะสระอัวเห็นไหมคะ แล้วก็คำว่าม้วน งวงก็สระอัวเหมือนกันงวงก็สระอัวนะคะแต่แค่เป็นสระอัวที่มีตัวสะกดนะคะต่อไปก็ปรบมือพยัญชนะต้น2ตัวนะคะปรบ ปรสระโอหายไปแล้วก็บอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะ ต่อไปค่ะตอแองอแตงไม่เอกแต่ง ตออัวตัวแต่งตัว รออะระบออายอบายสออีสีระบายสี ขออบอขอบ คออุนอคุณ ขอบคุณ ก็มีคำว่าแต่งตัวนะคะ ไม่ยาก ระบายสี แล้วก็คำว่าขอบคุณนะคะ ต่อค่ะ นออะกอนัก ทอองอทองไม่เอกท่อง ทอเอียวอเทียวไม่เอกเที่ยว นักท่องเที่ยว พออัวงอพวง มออามา ลออะยอไล พวงมาลัย นักท่องเที่ยวนะคะเวลาเราไปเที่ยวที่อื่นเราก็จะเรียกว่านักท่องเที่ยวเป็นกลุ่มคณะหรือเป็นครอบครัวหรือไปคนเดียวก็ได้นะคะ เราไปต่างถิ่นนะคะ คนแถวนั้นก็จะเรียกว่าเป็นนักท่องเที่ยวใช่ไหม มาเพื่อมาเที่ยว ต่อไปพวงมาลัยค่ะ เคยเห็นไหมคะ จะขายตามตลาดนะคะ 10 บาท 20 บาทก็ว่าไปนะคะ เกิดจากการพวงมาลัยเกิดจากอะไรคะนำดอกไม้นะคะมาร้อยเป็นพวงเป็นช่อนะคะ ต่อค่ะ อันนี้จะเป็นคำเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวทีละคำนะคะ อ่านตามครูฝ้ายนะคะ ปออีปี นออีนีไม่โทนี้ นออำนำ ถออือถือ รออรอ งออานองาน ออายออาย จออุมอจุมไม่เอกจุ่ม รอแอกอแรก หอแองอแหงไม่เอกแห่ง ลอเอียงอเลียงไม่โทเลี้ยง จออะดอจัด สอโองอส่งไม่เอกส่ง คอวออาควาไม่โทคว้า พอลออาดอพลาด พอลอเองอเพลง ตอรอโองอตรง หอมอโองอโหมงไม่เอกโมง ต่อนะคะ ดออาดา รออารา ดารา สอแอนอแสน รออูรูไม่โทรู้ แสนรู้ สออุดอสุด ทออายอทายไม่โทท้าย สุดท้าย สออุดอสุด รอแองอแรง สุด แรง นออานาไม่เอกหน้า รออะกอรัก น่ารัก ถออะงอถัง สออีสี ถังสี ลออำลำ ดออะบอดับ ลำดับ ตออนอตอนไม่โทต้อน รออะบอรับ ต้อนรับ สออัวยอ สวย งออามอ งาม สวยงาม ปรอะประ ทออานอทาน ประธาน จออะงอจัง หอวออะหวะ จังหวะ จออะงอจัง หอวออะดอหวัด จังหวัด จอลออิงอจริง จริง จริง สอดอแองอ แสดง สะนี่นะคะ ออกแค่กึ่งเสียง แสดง สะที่จริงมันมีสระอะอยู่นะ แต่เพื่อรูปที่สวยงามนะคะ มันก็จะมาอยู่ข้างในนะคะ เพราะฉะนั้นสอนะออกเสียงอะนิดเดียวเลยไม่เห็นสระอะนะคะ แล้วก็ดอแองอแดงอ่านเป็นแสดง ต่อไปค่ะ ยอหญิงที่เห็นนี้มันออกเสียงเป็นแม่กลนะคะ นอหนูนะคะ ยอหญิงตัวนี้นะคะ เป็นสออะยอสัน ยออานอยาน สัญญาณ รออายอราย กออารอการ รายการ จออะดอจัด รออะระ บอเอียบอเบียบ จัดระเบียบ โอเคค่ะ คำนำเรื่องหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านเนื้อเรื่องกันค่ะ พร้อมนะคะ นั้นเดี๋ยวเรามาอ่านนะคะครูฝ้ายอ่านก่อนนะ แล้วเดี๋ยวครูฝ้ายเปิดโอกาสให้นักเรียนอ่านนักเรียนค่อยอ่านนะคะ บทที่ 11 นะคะ มีชื่อ เรื่องว่าช้างน้อยน่ารักนะคะ ทุกปีหมู่บ้านเลี้ยงช้างแห่งนี้ จะนำช้างไปแสดงที่จังหวัด เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว ปีนี้เป็นปีแรก ที่ใบโบกและใบบัว จะแสดงกับภูผา ทั้งเด็กและลูกช้างแต่งตัวสวยงาม เมื่อได้เวลา ภูผาเดินนำหน้าออกมา ใบโบกถือไม้ตีฆ้อง ใบบัวถือพวงมาลัย ทั้งหมดเดินตรงไปที่ประธาน ในเนื้อเรื่องของตอนแรกนะคะ ก็บอกว่าหมู่ทุกปีนะคะ หมู่บ้านเลี้ยงช้างที่ภูผาและใบโบกใบบัวเขาอยู่เนี่ย เขาจะต้องส่งช้างนะคะ ออกไปนะคะ ไป ทำการแสดงเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวหรือเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวที่จังหวัดของเรานะคะ และปีนี้ก็เป็นปีแรกที่ใบบกและใบบัวนะคะ ต้องไปแสดงทำการแสดงนะคะ กับภูผา พอถึงเวลาแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ ภูผาเขาก็เดินนำหน้าออกมาตามด้วยใบโบกที่ถืออะไรคะ ไม้ตีฆ้องนะคะ ส่วนใบบัวเขาจะถือพวงมาลัย เอ๊ะเขาถือไปไหนกัน เขาบอกว่าเขาถือไปให้ประธาน ประธานคือใครนักเรียนทราบไหมคะ ประธานก็คือคนนะคะที่จะมากล่าวเปิดงานนะคะ งานของวันนั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวเราไปอ่านต่อเลยค่ะ มาต่อเลยนะ ใบโบกส่งไม้ตีฆ้อง ประธานรับไปตีฆ้องเปิดงาน เสียงฆ้องดังโมงโมง ใบบัวส่งพวงมาลัย เพื่อขอบคุณประธาน คนดูปรบมือชอบใจ ในส่วนเนื้อหาตรงส่วนนี้นะคะ ก็คือหลังจากที่เขาเดินกันไปแล้วนะคะ ไปหาประธานก็คือใบโบกนะคะ ที่ถือไม้ตีฆ้องก็ส่งไม้ตีฆ้องมาให้ประธานใช่ไหมคะ ประธานก็เอาไม้ตีฆ้องทำไมคะ ตีไปที่ตัวฆ้องอย่างที่ครูฝ้ายอธิบายนะคะ ตีไปดังแล้วมันก็จะดังมงมงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณประธานนะคะ ที่มากล่าวเปิดพิธีและมาตีฆ้องนะคะ ใบบัวก็ส่งอะไรให้ประธานคะ ส่งพวงมาลัยให้นั่นเองค่ะ คนดูเห็นแล้วโอ๊ยทำไมช้างเก่งจังเลยก็ทำไมคะ ปรบมือค่ะ ปรบมือชอบใจ โอเค ไปต่อ หน้านี้จะเยอะหน่อยนะคะ มีช้างตัวใหญ่ๆ หลายเชือกรออยู่กลางสนาม ช้างจะไม่เรียกเป็นตัวนะคะ เรียกเป็นเชือกเนาะ ต่อไปค่ะ เมื่อเสียงเพลงดัง ควานให้สัญญาณช้าง จัดระเบียบจูงหางกันตามลำดับ ใบโบกใบบัววิ่งสุดแรง เพื่อไปต่อแถวให้ทัน ใบโบกแกว่งงวงที่จับหางช้างตัวหน้า ตามจังหวะเพลง ใบบัวก็แกว่งงวงที่จับหางของใบโบกเหมือนกัน น่ารัก น่ารักมาก ช้างน้อยน่ารัก เนื้อหาของหน้านี้นะคะ หลังจากที่ประธานกล่าวเปิดอะไรตีฆ้องเรียบร้อยแล้ว ก็การแสดงต่อไปทำไมคะ มีช้างนะคะที่เขายืนรอกันแล้วนะคะ ต่อแถวรออยู่แล้ว จากนั้นควานช้างนะคะ ที่มีหน้าที่คุมช้างก็ทำไมคะ ให้สัญญาณช้างนะคะ จัดระเบียบนะคะ โดยใช้งวงทำไมคะ จับที่หางช้างนะคะ จับกันเป็นต่อๆนะคะ แล้วก็ใบโบกใบบัวทำไมคะ ก็แกว่งงวงนะคะ ไปด้วยนะคะ โอเค ค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านต่อนะคะ เด็กๆ ลูกช้างน่ารัก ได้แสดงอีกครั้ง รายการสุดท้ายช้างน้อยระบายสี ภูผาส่งแปรงให้ใบโบก แต่ใบโบกจับพลาด คว้ามือภูผาจุ่มลงถังสี ยกขึ้นแล้วระบายระบาย ใบบัวโยกตัวม้วนงวงใส่ปาก โบกหูแกว่งหาง ส่งเสียงร้องแอ๊กแอ๊กอายจังอายจัง คนดูปรบมือหัวเราะ ร้องเรียกใบโบกใบบัว ดาราแสนรู้ ช้างน้อยน่ารัก น่ารักจริงๆ เหตุการณ์สุดท้ายที่เกิดขึ้นเป็นยังไงคะ การแสดงครั้งต่อไปคืออะไรคะเขาให้ช้างน้อยมาระบายสี ซึ่งมีพี่เลี้ยงเป็นภูผาใช่ไหมคะ ภูผาเขาก็ส่งแปรงไปให้ใบโบก แต่ใบโบกทำไมคะ เอางวงหยิบพลาดนะคะ ไปคว้ามือของภูผานะคะ จุ่มลงถังสีนะคะใบบัวทำไมคะ ใบบัวไม่ได้แสดงอะไร ใบบัวยืนให้กำลังใจอยู่ทำไมคะ รู้สึกเขินอายนะคะ ก็เลยทำไมคะ เอาม้วนงวงใส่ปากนะคะ แล้วส่งเสียงร้องแอกแอกอายจัง คนดูรู้สึกยังไงคะ ชอบใจบอกทำไมคะ ช้างน่ารักนะคะ แสนรู้น่ารักมากๆ เป็นไงคะเด็กๆ ว่าแต่ใครเคยไปดูช้างทำการแสดงบ้างคะ หลายคนนะ แต่ตอนนี้นะคะ ทางในภาคกลางเนี่ยค่อนข้างหายากนะคะ เพราะว่าไม่มี สวนสัตว์แล้ว นอกจากนักเรียนจะไปซาฟารีเวิลด์เคยไปไหมคะก็จะมีการแสดงของสัตว์นานาชนิดเนาะ ให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะ ช้างน้อยน่ารักเป็นไงคะ สนุกมาก นักเรียนสามารถไปฝึกอ่านเพิ่มได้นะคะ ในภาษาพาทีบทที่ 11 นะคะ โอเค วันนี้อ่านจบแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปอ่านคล่องร้องเล่นกันค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เรามาหัดอ่านบทร้องเล่นกันนะครับ บทร้องเล่นนี้มีชื่อว่า อายจัง อายจังครับ พร้อมกันหรือยังครับน้องๆ ถ้าพร้อมแล้วเรามาหัดอ่านพร้อมกันเลยครับ
ใบโบกใบบัวแต่งตัวสวยสวย ผู้พาไปด้วยร่วมงานหันสาง ใบโบกส่งไม้ ประธานรับมา เพราะได้เวลาตีฆ้องนำทาง พอเสียงเพลงดังช้างต่างจัดแถว ช้างน้อยแน่แนว วิ่งสุดแรงช้าง เดินตามกันไป ใช้งวงจับหาง ชวนกันย่องย่างตามจังหวะเพลง รายการสุดท้าย ช้างระบายสี ใบโบกเร็วรี่แสดงความเก่ง ภูผาส่งแปรง ใบโบกแสดงเอง มือแปรงละเลงภูผาจังงัง คนดูชอบใจ ช้างน้อยแสนรู้ ใบบัวโบกหู อายจังอายจัง
ค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะมาดูกันบ้างดีกว่านะคะให้นักเรียนหยิบทักษะภาษานะคะ หน้า 49 วันนี้จะมีหน้า 49 50 และ 51 นะคะ มาดูดีกว่าค่ะว่าหน้า 49 เขาให้ทำอะไร อ่านคำสั่งนะคะ ข้อ 1 บอกว่า เลือกคำเติมในคำตอบให้ถูกต้อง มาดูคำในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ไม้ตีฆ้อง พวงมาลัย นักท่องเที่ยว ระบายสีคำสี่คำนี้จะเป็นคำตอบของ4ข้อด้านล่างนะคะ โอเค ข้อ 1 ช้างแสดงในงานเพื่อต้อนรับใคร เอ๊ะ ต้อนรับใครคะ ทราบไหมเอ่ย นักท่องเที่ยวค่ะ เขียนไปนะคะ ลอกจากข้างบนนะคะ เขียนให้สวยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 2 ใบโบกส่งอะไรให้ประธาน ใบโบกช้างตัวผู้นะคะ ส่งอะไรให้ประธานคะ ไม้ตีฆ้องนะคะ ช่องว่างอาจจะไม่พอ เพราะนั้นเขียนตัวเล็กลงหน่อยนะคะ ใบโบกส่งไม้ตีฆ้องให้ประธาน ต่อไปค่ะ ข้อ 3 ใบบัวส่งอะไรให้ประธาน เอ๊ะ ใบบัวส่งอะไรให้ประธานนะ พวงมาลัยค่ะ เขียนลงไปตัวเล็กๆ และเหลือคำตอบอยู่อันเดียวแล้วแหละ น่าจะเป็นคำตอบของข้อ 4 หรือเปล่านะ อ่านคำถามค่ะ ภูผาและใบโบกช่วยกันทำอะไร ช้าง2ตัวนะคะ มีกิจกรรมนะคะ ทำอะไรคะ คนดูชอบใจมากเลย อะไรคะ ภูผาและใบโบกนะคะ ที่จริงก็มีใบบัวด้วยเนาะ ยืนไปให้กำลังใจ เขาช่วยกันระบายสีนะคะ ไม่ยากเลยหน้า 49 ถ้าอ่านออกนะคะ งานก็จะง่ายเลย ถ้าอ่านไม่ออกก็ต้องพยายามนิดนึงนะคะ พยายามสะกดคำ โอเค หน้า 49 ผ่านไปครูฝ้ายพาไปหน้า 50 นะคะ หน้า 50 ก็ไม่ได้ยาก เขาบอกว่าให้เขียนเลขเรียงลำดับตามเนื้อเรื่อง แล้วเลือกวาดภาพประกอบ 1 ภาพ มาดูก่อนว่า มีเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะ ที่จะมาให้เราเรียงลำดับเหตุการณ์ โอเค ข้อความแรกคือ ประธานตีฆ้องเปิดงาน ต่อไปค่ะ ใบโบกถือไม้ตีฆ้อง อันต่อไปค่ะ ใบบัวโยกตัวม้วนงวงใส่ปาก ต่อไปค่ะ ลูกช้างระบายสี อันต่อไปค่ะ คนดูปรบมือเมื่อลูกช้างแสดงจบ จาก 5 เหตุการณ์นี้เหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อนเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก เหตุการณ์แรกเลยนะคะ ก็คือใบโบกถือไม้ตีฆ้องนะคะ เหตุการณ์แรกเป็นช่วงที่เปิดนะคะ เปิดงาน จากนั้นทำไมคะ ประธานก็เป็นคนตีฆ้องเปิดงานค่ะ ต่อไปจะเป็นส่วนของการแสดงแล้วนะคะ มีการแสดงเดินวนรอบ แล้วก็มีอะไรคะ ที่คนดูชอบใจก็คือ ลูกช้างระบายสีค่ะ แต่เกิดความผิดพลาดคือใบโบกนะคะ เขาไปหยิบแปรงทาสีผิดนะคะ ไปหยิบ มือของภูผาแทน ทำให้เกิดอาการอายเกิดขึ้นนะคะ อายจัง อายจัง ทำให้ ใบบัวโยกตัวม้วนงวงใส่ปากค่ะ หลังจากจบการแสดงแล้วคนดูทำไมคะ ชอบใจค่ะ ดาราแสนรู้นะคะ ช้างน้อยของเราคนดูปรบมือค่ะ เพราะฉะนั้นเรียงออกมาจะได้เป็น 2 1 4 3 5 เรียงเสร็จแล้วด้านล่าง ให้เลือกเหตุการณ์จาก 5 เหตุการณ์ด้านบนค่ะ แล้ววาดภาพหนึ่งออกมานะคะ ภาพไหนวาดง่ายนักเรียนก็เลือกเลยเนาะ หน้านี้ไม่ยากนะคะ หน้า 50 หน้าสุดท้ายของวันนี้ค่ะ การบ้านหน้า 51 นะคะ เขาบอกว่าเลือกคำโยงให้ตรงกับภาพ หน้านี้ให้นักเรียนทำเองนะคะ มาดูซิว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกด้านบนคือภูผา งวง หางช้าง โบ ต่อไปค่ะด้านล่าง ถังสี แปรง ลูกช้าง กระดาษนะคะ โยงคำนี้ไปให้ตรงกับภาพนะคะ ตรงกลางนะคะ โอเค การบ้านไม่ยากเลยนะคะ ขอนักเรียนตั้งใจทำค่ะ แล้วไว้เจอกันวันใหม่นะคะ บ๊ายบาย